ไปครับผม เราไปอันแรกเลยดีกว่า ห้า อันแรกไปเลย ไม่สี่ห้าคัมภีร์ครับผม ไปครับผม ยันแรกก็เอายันจินเตี้ยไปแล้วกันนะครับผมเนาะไปครับผมสาม Hello World สวัสดีครับ ผมมิสูช่อง JaMe CASTER นะครับนี่ก็อยู่กับเกม ROV Arena of Valor กับรายการ ROV เจมพาเกลือกันอีกแล้วนะครับผมเนาะหายไปสักพักหนึ่งแล้วต้องขอโทษด้วยพอพอดีว่ากิจกรรมมันไม่ค่อยน่าสนใจ แต่ว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจมาแล้วนะครับผมจะเป็นกิจกรรมอะไรก็โปรดติดตามในคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ผมเป็นการสุ่มยันอัญเชิญอีกแล้วนะครับผมเป็นเวทอัญเชิญนั่นเอง ซึ่งเวทอัญเชิญในที่นี้คือจะมีโอกาสรับ skin Sakura Fubuki Yakuza และ Dark Warrior นะครับผมก็ สาม skin นี้เท่านั้นนะครับผม Dark Warrior Butterfly Yakuza เรียวมะ และ Sakura Fubuki ไอรีนั่นเองนะครับผมแจ็คพอตไปเลยครับ Ultimate ไอรีเนาะหมดแล้วเวลาวันที่หนึ่งมิอ่าหนึ่งมิถุนายนนะครับผม เนาะซึ่งการแลกครับผม สิบห้า อันเนี่ยสามารถแลก skin Sakura Fubuki ได้ เจ็ด อันสามารถแลกเป็นยากุซ่าได้และ เจ็ด อันก็เช่นกันครับผมแลก Dark Warrior Butterfly ได้นะครับผมเนาะโดยการทำการสุ่มเวทอัญเชิญโดยการใช้คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมเนาะคัมภีร์ขั้นสูงนะผมราคาเพียงแค่ สามสิบ คูปองเท่านั้นนะผมมีโปรโมชั่นลดพิเศษนะผม อ่ายี่อ่ายี่ห้าคัมภีร์ครับผมนะครับผมเนาะก็ลดไป เจ็ดสิบห้า คูปองนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค คลิปสั้นหน่อยครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะก็วันนี้มี เจ็ดสิบ คัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมเดี๋ยวเราทำการสุ่มทั้งหมดนี้เลยนะครับผมเนาะนอกเหนือจากไอ้คัมภีร์นี้ก็มีไอ้ดาซี่กับฟลอเรนติโน่นะแต่ผมว่าน่าจะไม่ผมว่าน่าจะไม่เอานะครับผมเนาะก็เลยเอาอันนี้ดีกว่านะเพื่อลุ้นลุ้นโอกาส Sakura Fubuki โอเคเพื่อเราเสียเวลาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไปครับผม เราไปอันแรกเลยดีกว่า ห้า อันแรกไปเลย ไม่สี่ห้าคัมภีร์ครับผม ไปครับผม ยันแรกก็เอายันจินเตี้ยไปแล้วกันนะครับผมเนาะไปครับผมสามสองหนึ่งโอ้ยเอฟเฟกต์ซากุระเจ็ดวันครับผมเนาะ เดี๋ยวสุ่มห้าอันเลยไหมเออสุ่มห้าอันเลยดีกว่าครับผมไปครับผม ยันอะไรดี ยันนี้ดีกว่านะ ยันโชคดีโชคลาภครับผม จังหวะนี้ปึ้มยันตู่นั่นเอง <laughs> กูเสียงคุกมากเลยว่ะยันตู่ครับผมไปครับผมสามสอง หนึ่ง โอ้ สามอัน เกินไป สามอันเกินไปครับพี่ โอ้โหขาดอีกสี่อันนะ ถ้าผมได้อีกสี่อันคือคุ้มเลยนะ แต่ถ้าอยากเพิ่มอีกก็สิบห้าอันเลยแต่ผมว่าเอายากูซ่าดีกว่าผมว่าคุ้มสุดละ ไปครับผมเอ้ยยันตู่น่าจะได้ว่ะได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลองใหม่ดิ ยัน ตู่ปุ้มโอเค ยันตู่โอ้ไม่เหมือนเดิมเมื่อตะกี้นี้สามสอง หนึ่ง ปุ้งโอ้โหแม่งไม่ก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะโอ้โหเกินไปครับพี่ ไปครับผม ต่อ ยันเหมือนเดิมครับผมแม่กูเสียงฮุกดีจริงๆเลยแบบเนี้ยแม่ชอบจริงๆเลย <laughs> สามสองหนึ่งโอ้ได้อันนี้เอฟเฟกต์ครับผมโอเคทำไมตอนแรกไม่ได้สามอันทำไมมันโชคดีจังวะเออนั่นสิทำไมมันโชคดีจังวะไปต่อยันมั่วแล้วนะยันมั่วแล้ว <laughs> สามสองหนึ่งโอ้เล็กมันไม่ดูมันไม่โชคแล้วว่ะอายันเลยดี ยันอ่า อันนี้ดีกว่าปึ้ม ยาคุซ่านะครับผมเนาะยันมั่วเหลือเกินนะผมจังหวะนี้ไปครับผมรอบสุดท้ายผมสามสองหนึ่งโอ้ ทำไมมันได้สามอันมันโชคดีจังวะแม่อยากได้อยากขาดอีกสี่อันเนี่ยช่างมันครับผมเนาะก็ใครที่จะสุ่มนะผมก็ลองลุ้นดูนะผมว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมเนาะก็ขั้นต่ำไว้เลยครับหกร้อยกว่าคูปองเจ็ดร้อยสิเจ็ดร้อยกว่าคูปองครับผมเนาะก็ลองไปสุ่มได้นะครับสำหรับยันอัญเชิญวงวงแหวนนักดาบนะครับผมเนาะก็หมดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมแต่ว่าการแลกเปลี่ยนคือหมดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้รายการเจพาเกลือนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ได้ดื่มกดดีใจเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับซื้อเกม next time บ๊ายบายครับสำหรับใครสำหรับอ่า อาร์ วี เจมพาเกลือข้างหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามคลิปถัดๆไปได้เลยครับคนบ้าอะไรแล้วแม่งติดรายการดาวตัวมันหนึ่งเฉยเลยโอเคบ๊ายบายครับ